จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรเด่นหลักสิบและหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ แล้วก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นหลักสิบและหน่วยบนของเรานะคะแนวทางในงวดวันที่1กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทางเราจะคำนวณเลขเด่นเดินหลักสิบและหน่วยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับสูตรนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบครั้งที่1บวกหลักสิบครั้งที่4บวกหลักหน่วยครั้งที่4บวกกับ4คงที่นะคะ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่นหลักสิบบน หลักสิบและหน่วยบนของเรานะคะแนวทางในงวดวันที่1กันยายนนี้สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะก็เป็นสูตรใหม่นะคะ ไม่ทราบว่าเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะแล้วก็จะมาหรือไม่นะคะในงวดวันที่1กันยายนนี้สำหรับการคำนวณนะคะ หลักหมื่นเลข3 3บวก6ได้9 9บวก8 17 17บวก8 25 25บวก2 27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก4คงที่นะคะก็ได้11ได้เลข1สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก9 6 7สำหรับการคำนวณเลขเด่นหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข1ผลออก3ตัวบน9 6 7เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลัก10บนเข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก9 6 7เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นเลข1 1บวก6ได้7 7บวก7 14 14บวก6 20 20บวก5 25 25ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก4คงที่ก็ได้9สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก258การคำนวณเลขเด่นหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข9ผลออก3ตัวบน258เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้ เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก258สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลข4 4บวก5ได้9 9บวก6 15 15บวก9 24 24บวก4นะคะ28 28ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก4นะคะได้12ได้เลข2สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก286 การคำนวณเลขเด่นเดินหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข2ผลออก3ตัวบน286เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10บนตามสูตร3ตัวบนออก286เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลข7 7บวก8 15 15บวก1 16 16บวก9 25 25บวก4 29 29ได้เลขเด่น9นะคะ9บวก4นะคะได้13ได้เลข3สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก391การคำนวณเลขเด่นเดินหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9และเลข3ผลออก3ตัวบน391เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก391เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหมื่นเลข6 6บวก9 15 15บวก3 18 18บวก9 27 27ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก4นะคะได้11ได้เลข1สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก811การคำนวณเลขเด่นเดินหลัก10และหน่วยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข1ผลออก3ตัวบน811เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะ เลข1ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10และหน่วยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก811นะคะ สำหรับตัวเลขเด่นเลข1นี้นะคะคืองวดวันที่16 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลข1นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10และหน่วยบนนะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 63นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้เดินหลัก10และหน่วยบนนะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นนะคะเลข4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก3ได้9 9บวก3 12 12ได้เลขเด่น2นะคะ2บวก4นะคะได้6สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรเด่นหลัก10และหน่วยบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะคะเลข2และเลข6นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่1กันยายนนี้นะคะเด่นหลัก10และหน่วยบนของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข2และเลข6นะคะท่านผู้ชม ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ